กุติกายังวิหรันโตทีคายุ กุมารังอารัปปะเทสีติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงเรื่องอายุวัฒนกุมาร เพื่อเพิ่มเติมเฉลิมศรัทธาของท่าน เนื่องในการทำบุญอายุคราวนี้ตามสมควรแก่เวลา ก็และการทำบุญอายุนี้มีนิยมทำกันมาแต่โบราณกาลผู้กระทำบุญอายุทั้งหลายนั้นย่อมมุ่งหมายผลปัจจุบัน คือความมีอายุยืนต่อไป ด้วยมีความเชื่อถือในใจว่าบุญอาจจะทำให้มีอายุยืนได้ เพราะมีเรื่องต่างๆประกอบทางหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ช่วยสนับสนุนให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาแน่วแน่ในใจว่าการทำบุญอายุจะทำให้อายุยืนยาวไปได้หลักธรรมในพระพุทธศาสนานั้น ได้แก่กรรมสี่ประการคือ อุปีฬกกรรมอันเข้ามาบีบคั้นหนึ่งอุปฆาตกกรรมอันเข้ามาฆ่าหนึ่ง อุปเฉทกกรรมอันเข้ามาตัดทอนหนึ่งอุปัฏ ถัมภกกรรมอันเข้ามาช่วยหนึ่งกรรมสี่ประการนี้แบ่งเป็นฝ่ายบาปสี่ฝ่ายบุญสี่ มีคำอธิบายไว้ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรค แห่งพระสุตตันตปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถาว่าอุปีฬกกรรม ฝ่ายบาปนั้นได้แก่บาปอันเข้ามาเบียดเบียนบุญ ฝ่ายบุญนั้นก็ได้แก่บุญเข้ามาเบียดเบียนบาป อุปฆาตกกรรมฝ่ายบุญบาปนั้นได้แก่บาปอันเข้ามาฆ่าบุญ ฝ่ายบุญนั้นได้แก่บุญอันเข้ามาฆ่าบาป อุปัฏเฉทกกรรมฝ่ายบาปนั้นได้แก่บาปเข้ามาตัดบุญ ส่วนฝ่ายบุญนั้นได้แก่บุญเข้ามาตัดบาปอุปัฏฐัมภกกรรม ฝ่ายบาปนั้นได้แก่บาปสนับสนุนฝ่ายบุญนั้นได้แก่บุญช่วยดังนี้ มีคำอธิบายว่ากรรมที่เป็นบาปเป็นบุญซึ่งจะมาให้ผลนั้นมีอยู่ ส่วนที่ให้ผลประจำอยู่แล้วนั้นก็มีอยู่ กรรมที่จะมาให้ผล ที่เป็นบาปนั้น เรียกว่าบาปเคราะห์ ได้ในบาลีว่า ปาปะกะโหอันแปลว่าบาปจับหรือบาปถือเอา ส่วนบุญที่จรมาให้ผลนั้นเรียกว่า สุภเคราะห์ อันแปลกันว่าเคราะห์ดีหรือโชคดี บาปเคราะห์นั้นมีสี่คือบาปเคราะห์ที่เบียดเบียนซึ่งบุญ อันให้ผลอยู่แล้วหนึ่ง บาปซึ่งเข้ามาฆ่าบุญอันให้ผลอยู่แล้วหนึ่ง บาปที่เข้ามาตัดบุญที่ให้ผลอยู่แล้วหนึ่งบาปที่ หนุน นัวบาปที่หนุน บาปเก่าให้แรงขึ้นคือผู้ที่บาปให้ผลอยู่แล้วทำบาปเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง ส่วนบุญนั่นเรียกว่าสุภเคราะห์ก็มีสี่เหมือนกัน คือบุญที่เข้ามาเบียดเบียนบาปอันให้ผลอยู่แล้วหนึ่งบุญที่เข้ามาฆ่าบาปอันให้ผลอยู่แล้วหนึ่ง บุญที่เข้ามาตัดบาปอันให้ผลอยู่แล้วหนึ่งบุญที่เข้ามาช่วยบุญ อันให้ผลอยู่แล้วคือบุญใหม่เข้ามาช่วยบุญเก่า ที่ให้ผลอยู่แล้วหนึ่งดังนี้โดยอรรถกถา สุตตนิบาตว่า มีธิดาเศรษฐีคนหนึ่งเป็นที่เกลียดชังของสามียิ่งนักเมื่อได้ทำบาปกาเมสุมิจฉาจารไว้ในชาติปางก่อนหนึ่ง ทั้งมีกลิ่นตัวเหม็นลายกาดตัวบาปที่เอาโคลนเหม็นใส่บาตรพระไว้ในชาติปางก่อน ด้วยความโกรธให้แก่พี่สะใภ้หนึ่ง คือชาติก่อนโน้นธิดาเศรษฐีนั้นได้เกิดเป็นบุรุษชอบทำชู้กับภรรยาผู้อื่น อยู่มาวันหนึ่งบุรุษนั้นได้ไปเที่ยวเล่นแต่ในเวลาเช้า พอพระมาบิณฑบาตพี่สะใภ้ก็ได้เอาขนมส่วนของบุรุษนั้นไปใส่บาตร พอพระเดินไปแล้วไม่ช้าบุรุษนั้นก็มาถึงพอรู้ว่าพี่สะใภ้เอาขนมของตัวใส่บาตรก็โกรธ จึงวิ่งตามพระไป แย่งเอาบาตรของพระมาเทขนมทิ้ง แล้วก็เอาโคลนตมที่เหม็นเหม็นใส่บาตรแทนเมื่อตายจากชาตินั้นแล้วก็ไปตกอเวจีนรกพ้นจากนรกนั้นแล้ว บุญกุศลอย่างอื่นก็ช่วยให้ได้มาเกิดเป็นธิดาเศรษฐี ให้กลับเพศบุรุษเกิดเป็นสตรีพอเกิดมาแล้วอานิสงส์ศีล ที่รักษาไว้ในชาติก่อนก่อนโน้นก็ตกแต่งให้มีรูปร่างผิวพรรณวรรณะสวยงามยิ่งกว่าสตรีทั้งหลาย พอเจริญวัยขึ้นก็มีบุตรเศรษฐีคนหนึ่งมาสู่ขอก็ส่งตัวไปถึงบ้าน บุตรเศรษฐีผู้ที่มาสู่ขอนั้นบาปที่เอาโคลนตมเน่าเหม็น ใส่บาตรพระไว้ในชาติปางก่อนนั้นก็ทำให้กลิ่นตัวธิดาเศรษฐีนั่นเหม็นฟุ้งทั่วทั้งบ้าน ส่วนคนทั้งหลายทนไม่ไหวทั้งคน ทั้งหลายมีบุตรชายเศรษฐีเป็นต้นก็เกิดเกลียดชังอย่างร้ายแรง จนถึงกับส่งตัวกลับกันอยู่มาหลายวันก็ไปรับกลับมาอีก พอธิดาเศรษฐีนั้นเข้ามาถึงประตูบ้านก็มีกลิ่นตัวเหม็นตลบทางบ้านมาอีก แล้วก็ถูกส่งกลับไปอีกเป็นครั้งที่สองอยู่มาก็ถูกกลับมาอีกเป็นครั้งที่สาม ในครั้งที่สามนั้นคนทั้งหลายต่างก็พากันอดกลั้นความเกลียดชังไว้ แต่ข้างสามีนั้นไม่ยอมเข้าใกล้อยู่มาวันหนึ่งธิดาเศรษฐีนั้นได้พาบริวาร500ขึ้นรถคนละคันออกจากเมืองไปเพื่อจะไปเที่ยวสวนอุทยานไปพบพระปัจเจกโพธิองค์หนึ่งกำลังจะเดินเข้ามาบิณฑบาตในเมือง ธิดาเศรษฐีนั้นจึงนึกในใจว่าเราคง ได้ทำบาปหนักไว้ในปางก่อนเป็นแน่นอนจึงได้มีกลิ่นตัวเหม็นได้กาดในเวลาเข้าไปถึงบ้านสามี และทั้งเป็นที่เกลียดชังอย่างยิ่งของสามีและคนทั้งหลาย บัดนี้เราควรจะทำบุญแก้คิดแล้วจึงให้หยุดรถ แล้วน้อมเอาอาหารทั้งข้าวหวานที่จะเอาไปกินในสวนอุทยานนั้นใส่บาตรพระปัจเจกโพธิ แล้วเอาดอกบัวใส่ฝาบาตร ปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้ามีกลิ่นตัวหอมเหมือนกับกลิ่นดอกไม้ ขอให้เป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหลายเหมือนกับดอกไม้อันเป็นที่พอใจของชายหนุ่มหญิงสาวทั้งหลายฉะนั้น พระปัจเจกโพธิอนุโมทนาว่าจงสำเร็จดังปรารถนาแล้วพระปัจเจกโพธิก็เหาะขึ้นสู่อากาศ บ่ายหน้าไปสู่ภูเขาคันธมาศในป่าหิมพานต์ ธิดาเศรษฐีนั้นก็แลดูด้วยความปลื้มใจอัศจรรย์ใจอย่างเต็มที่ว่า พระองค์นี้เป็นผู้ประเสริฐแท้ขณะที่ยืนแลดูพระปัจเจกโพธิเหาะไปนั้น ปีติห้าประการก็เกิดขึ้นอย่างแรงกล้า เกิดมา เป็นอุปัชเฉทกกรรมตัดเสียซึ่งบาปอกุศลในชาติก่อน ที่ให้ผลมีกลิ่นตัวเหม็นและเป็นที่เกลียดชังของคนทั้งหลายนั้นให้ขาดตอนไป เหมือนกับสายน้ำเที่ยวที่ไหลแรงมาจากสายน้ำในแม่น้ำหรือในห้วยหนอง คลองบึงให้ขาดไปฉะนั้นขณะนั้นคนทั้งหลายมีสามีเป็นต้นต่างก็คิดขึ้นพร้อมกัน แล้วเร่งให้คนมาติดตามกลับไปบ้านพอเข้าถึงประตูบ้าน ก็มีกลิ่นหอมเหมือนกับกลิ่นจุนจันและดอกไม้ทิพย์ พุ่งออกไปจากกายของธิดาเศรษฐีนั่นทันทีต่อนนั้นไปธิดาเศรษฐีก็เป็นที่รักใคร่อย่างยิ่งของสามีและคนทั้งหลายจนตลอดอายุขัย เป็นนั้นว่าบุญใหม่เข้ามาตัดเสียซึ่งบาปเก่าของธิดาเศรษฐีนั้นให้ขาดไปด้วยประการชนี้ เพราะฉะนั้นคนทั้งหลายจึงมีทุกข์สุขปะปนกันอยู่เสมอคือ คราวใด อุปีรักกรรมฝ่ายบาปเข้ามาเบียดเบียนซึ่งบุญเก่า หรืออุปฆาตกกรรมฝ่ายบาปเข้ามาฆ่าซึ่งบุญเก่า อุปเฉทกกรรมฝ่ายบาปเข้ามาตัดซึ่งบุญเก่า อุปถัมภกกรรมฝ่ายบาปเข้ามาช่วยบาปเก่าที่ให้ผลอยู่แล้ว คราวนั้นก็เป็นทุกข์ ทำให้เจ็บไข้เสียทรัพย์สินเงินทองเกิดเรื่องเหตุการณ์ต่างๆถ้าบาปนั้นแรงก็ตัดบุญที่ให้มีอายุยืนนั้นขาดไป ทำให้ผู้นั้นถึงซึ่งความตายในระหว่างอายุ ยังไม่ถึงอายุขัย ถ้าคราวใด อุปีรกกรรมฝ่ายบุญเข้ามาเบียดเบียนบาปเก่า อุปฆาตกกรรมฝ่ายบุญเข้ามาฆ่าบาปเก่า อุปเฉทกกรรมฝ่ายบุญเข้ามาตัดบาปเก่า อุปถัมภกกรรมฝ่ายบุญเข้ามาสนับสนุนบุญเก่า เรานั้นก็ได้เห็นความสุขความเจริญขึ้นที่เรียก ว่าเวลาบุญช่วยที่ป่วยก็หายที่นายก็รักถึงตายก็ไม่ตายอย่างนี้ ข้อที่ว่าถึงเวลาตายก็ไม่ตายนี้มีเรื่องที่ควรสาธกยกมาแสดงหลายเรื่องคือมีทั้งเรื่องจีนและเรื่องไทย ที่มีผู้จดจำไว้เล่าให้คนทั้งหลายฟังต่อๆมาเรื่องจีนนั้นมีมาว่า ครั้งก่อนโน้น มีซินแสหมอดูวิเศษคนหนึ่งทายจีนคนหนึ่งไว้ว่า ลือจะตาย ในภายใน3 วันนี้เป็นแน่แท้ จีนนั้นได้ฟังแล้วก็เสียใจเดินร้องไห้กลับไปบ้านเมื่อเดินไปถึงวันที่3ก็ไปพบหญิง จีนคนหนึ่งกำลังจะกระโดดน้ำตาย จีนผู้ชายคนนั้นจึงเข้ามาขัดขวางห้าม ปรามไว้ แล้วจึงถามว่าเหตุไรจึงจะกระโดดน้ำตาย หญิงจีนคนนั้นก็ตอบว่าเหตุว่าอัวยากจนนัก มีลูกน้อยๆอยู่คนเดียวผัวก็ทิ้งอัวไปเพราะไม่มีอะไรจะเลี้ยงลูก อัวไม่รู้ว่า จะหาเลี้ยงลูกอย่างไร ว่าอยู่ไปก็มีแต่เป็นทุกข์ จะค้าขายก็ไม่มีทุน อัวจึงจะกระโดดน้ำตาย อัวคิดว่าตายเสียดีกว่าอยู่ จีนผู้ชายคนนั้นจึงว่าถ้าอย่างนั้น อย่าตายเลยอัวจะให้ทุนลือไปค้าขายพอได้เลี้ยงลูก เพราะอัวหมอก็บอกว่าจะตายในวันนี้แล้ว ว่าจะไปบ้านก็ยังจะไม่ถึงเพราะยังอีกหลายวันจึงจะไปถึงว่าแล้วก็แก่ห่อเงินออกส่งให้หญิงจีนนั้นจนสิ้น หญิงจีนนั้นรับเงินแล้วก็กลับไปหาลูกด้วยความดีใจอย่างเหลือที่จะพรรณนา วายว่าจีนคนนั้น ก็ออกเดินทางต่อไป นึกดีใจอยู่เรื่อยไปว่าเราได้ช่วยชีวิตหญิงคนนั้นกับลูกไว้พอถึงเวลาบ่ายก็ไปถึงศาลเจ้าเก่าแห่งหนึ่ง แล้วก็แวะเข้าไปนอนพัก ด้วยความเหนื่อยอ่อนหย่อนกำลัง เมื่อนอนหลับไปสักครู่ใหญ่ก็ได้ยินเสียงเจ้าคือเทวดาที่ศาลเจ้านั้นร้องตะโกนบอกว่า จงลุกเร็ว หญิงคนนั้นก็ตกใจลุกกระโดดลงไปจากศาลทันใดนั้นศาลเจ้า ก็หักโครมลงทันที จีนคนนั้นจึงนึกว่าถ้าเรายังนอนหลับอยู่เราก็ต้องถูกศาลเจ้าหักทับตายไปแน่ นี่เห็นจะเป็นบุญของเราที่เราได้ช่วยชีวิตหญิงคนนั้นไว้ คิดแล้วก็เดินทางกลับเพื่อจะมาต่อว่าซินแส เมื่อเดินทางกลับมาถึง3 วันก็กลับมาถึงซินแสซินแสได้แลเห็นก็ตกใจนึกว่าเป็นผีปีศาจ ทำท่าจะวิ่งหนีจีนคนนั้นก็ร้องห้ามไว้ว่าอัวไม่ใช่ผี อัวไม่ตาย ซินแสจึงถามว่า หรือได้ทำอะไรในเวลาเดินทางกลับไป จีนคนนั้นก็ตอบว่าได้ช่วยชีวิตหญิงคนหนึ่งไว้แล้วเล่าเรื่องให้ฟังดังที่แสดงมา ด้วยเหตุที่บุญกุศลทั้งหลาย อาจจะป้องกันภัยอันตรายแห่งชีวิตได้ดังเรื่องทั้งสาม ที่แสดงมาคือเรื่องจีนเรื่องไทยเรื่องอายุวัฒนกุมารนี้เป็นต้น เหตุผู้มีความเชื่อถือทั้งหลายที่นิยมทำบุญอายุ ตั้งแต่โบราณมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ทั้งจะมีผู้ทำต่อไปอีกในภายภาคหน้าขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จงวิจารณญาณพิจารณาตามหลักธรรม อันว่าด้วยกรรมสี่ประการ และเรื่องที่สามที่แสดงมานี้ไว้ให้แรงกล้า เพื่อจะได้รับอานิสงส์จงให้มีอายุวันนะสุขภละ ไปตลอดกาลนานทั้งในวันนี้ ขอจงให้ท่านทั้งหลายที่ได้ตั้งใจรับพระไตรสรณคมและศีลห้าเนื้อไว้แล้วนี้ จงนึกดีใจว่าเราได้มีอายุยืนมาจนถึงได้ทำบุญ ด้วยการได้รับพระไตรสรณคมและได้รับศีลห้าได้ฟังพระธรรมเทศนา ได้ถวายที่ทานในคราวนี้เป็นเวลาอันประเสริฐของเราทั้งหลาย โยจะวัจจะจะตั้งทีเวสุสีโย อาจมานิโตเอกาหันที่ ท่านจงจำคำของพระพุทธองค์ไว้ว่าผู้ไม่มีศีล ถึงจะมีอายุอยู่ตั้ง100 ปีก็ไม่ประเสริฐเท่ากับผู้มีศีลที่มีอายุอยู่เพียงวันเดียว ดังนี้ไว้ด้วยเพื่อช่วยให้บุญกุศล แรงกล้าอันจะเป็นปฏิภาหะโลบายป้องกันเสียถึงอันตรายทั้งหลาย ทางขอ ให้ท่านจงเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละสุขิภาราตรีการเทิน